กำเนิดไร่สีทองสุข โคกหนองนาเกษตรเชิงท่องเที่ยว คำว่าสีทองสุขมาจากนามสกุลของครอบครัวสีทองสุข โดยคุณพ่อมาสีทองสุข และคุณแม่ละไมสีทองสุข ซึ่งท่านทั้งสองมีอาชีพเกษตรกรรม และรักในการเกษตรมาก ปัจจุบันท่านทั้งสองมีอายุมากกว่า แปดสิบ ปี ซึ่งแน่นอนว่าท่านทั้งสองเป็นคนรุ่นเก่า จึงรักษาและหวงแหนที่ดินไว้ เพื่อแบ่งให้ลูกๆได้ทำกินและคอยปลูกฝังเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร ถ่ายทอดให้ลูกทุกคนไว้มีความรู้ติดตัว เพื่อจะได้ไม่อดอยากในอนาคต โดยรวมแล้วไร่สีทองสุขมีเนื้อที่มากกว่าร้อยไร่ ได้บริหารจัดการพื้นที่เป็นลักษณะโคกหนองนาโมเดล เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยร้อยตำรวจตรีสุชาติศรีทองสุข เป็นตัวแทนครอบครัวและเป็นผู้บุกเบิก มีบ้านสวน มีร้านอาหารพื้นบ้าน สำหรับสมาชิกของครอบครัว ญาติพี่น้องและทุกๆท่านที่ผ่านมาแวะเยี่ยมเยียน ต่อมาจึงสร้างเพจขึ้น ชื่อไร่สีทองสุข อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ และเริ่มถ่ายทอดความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการเกษตร อาหารต่างๆ และผลผลิตของไร่ลงบนเพจ ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ของไร่สีทองสุข และแน่นอนว่าผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เพราะไร่สีทองสุขเราทำเกษตรแบบอินทรีย์ในรูปแบบเกษตรผสมผสาน ปราศจากสารเคมีทุกชนิด ทุกพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้มีผลผลิตออกมาใช้เป็นวัตถุดิบจำนวนมาก เพียงพอสำหรับการบริโภคในครอบครัว ญาติพี่น้อง และสามารถแบ่งปันเพื่อนฝูง และแบ่งจำหน่ายเป็นการเพิ่มรายได้ในครอบครัวอีกด้วย ผลผลิตจากไร่ศรีทองสุขที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ได้แก่ อ้อยคั้นน้ำ ฝรั่งไส้แดง มะขามแดง ปลาในนาข้าว โดยเฉพาะสะเดาทวาย ซึ่งไร่ศรีทองสุขปลูกมากกว่า หนึ่งพัน ต้น ออกดอกนอกฤดูกาล ทุกปีจะมีแม่ค้ามาติดต่อขอซื้อในปริมาณมาก เพื่อส่งออกต่างประเทศ ไร่ศรีทองสุข ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโบดสะสะแก ตำบลบุกระสัง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ไร่ศรีทองสุข มีลำน้ำจักราชไหลผ่านตลอดแนว ปลูกต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบ รวมทั้งต้นไม้ฟอกอากาศจำนวนมาก ทำให้บรรยากาศดี อากาศเย็นสบาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนและรับประทานอาหารอร่อยๆ โดยใช้วัตถุดิบปลอดสารเคมีจากไร่ นำออกมาปรุงให้กับผู้ที่มาเยือนอีกด้วย